เมื่อก่อนอ่ะจูดี้อ่ะไม่พูดบอกรักแม่ใช่ไหม
โอ้
แล้วตอนปีที่แล้วเขาได้รู้แม่ไม่สบายตอนเนี้ยจูดี้อ่ะ
อืม อืม
บอกรักแม่ทุกวันเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ไม่ต้องขอโทษ
แต่คุณ แม่จูดี้ครับอาจจะดูคลิปนี้จริงๆขอบคุณที่ เกิดให้จูดี้ครับ
ให้เกิดให้เกิด
ให้เกิดจูดี้ครับจริงครับ เรา ได้ เพื่อนสำคัญที่สุดเพราะว่าคุณแม่ครับ
เมื่อพี่จูดี้บอกว่าอยากเล่นเกม Truth or Dare ความซึ้งความฮาของคัลแลนจึงบังเกิดขึ้น เรื่องราวนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเตยเล่าให้ฟังค่ะ หลายๆคนคงจะได้ดูคลิปล่าสุดของพี่จองคัลแลนจากช่องคัลแลนเฮดเบอรี่กันแล้วนะคะ EP นี้เป็น EP ที่รอคอยกันมานานมากๆค่ะ หลังจากที่ทีมงานตัดสินใจขอเลื่อนคลิปเที่ยวจังหวัดน่านออกไปก่อน เพราะสถานการณ์น้ำท่วมยังไม่คลี่คลาย ล่าสุดเขาลงคลิปเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ความสนุกสนานในคลิปยังคงเหมือนเดิมค่ะ มีทั้งพี่จองคัลแลนน้องแดนแล้วก็พี่จูดี้ แต่เพิ่มเติมของคลิปนี้คือพี่จูดี้เขาบอกว่าอยากจะเล่นเกม Truth or Dare ค่ะ คัลแลนก็เลยเตรียมคำถามมาถามให้เล่นกันค่ะ เรื่องราวความน่ารักความซึ้งนี้เกิดขึ้นตอนที่พี่จองเนี่ยเลือกคำถามที่ 77 คำถามนี้มีอยู่ว่าถ้าพี่จองทำอะไรผิดแล้วติดคุกอยู่ สามารถโทรหาใครได้แค่ครั้งเดียวเนี่ยจะโทรหาใคร พี่จองเลยตอบกลับไปว่าอยากโทรหาคุณแม่แล้วก็บอกคุณแม่ว่าผมรักแม่นะ แต่พี่จองเนี่ยพูดด้วยท่าทีที่เขินอายมากๆค่ะ พี่จองเลยสารภาพมาว่าปกติแล้วไม่ได้บอกรักคุณแม่บ่อยๆ พี่จูดี้ก็เลยเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ว่าแต่ก่อนตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้บอกรักคุณแม่เหมือนกัน จนมาถึงช่วงปีที่แล้วที่คุณแม่ป่วย หลังจากนั้นก็เลยบอกรักคุณแม่ทุกวันมาตลอด ก็เลยมีภาพสุดซึ้งอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนี่แหละค่ะ
อ๋อ
จูดี้อ่ะเมื่อก่อนอ่ะจูดี้อ่ะไม่พูดบอกรักแม่ใช่ไหม
โอ้
แล้วตอนปีที่แล้วเขาได้รู้แม่ไม่สบาย
อืมใช่ใช่
แม่ป่วย ตอนนี้
อืม
เนี้ยจูดี้อ่ะ
อืม อืม
บอกรักแม่ทุกวันเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
อืม
เพราะว่า
เข้าใจ
เขาได้รู้
อืม
จูดี้ไม่บอกว่าแม่ไม่สบายใช่ไหมแต่การเล่นอ่ะเขาเล่นไปเยี่ยมแม่หนึ่งครั้ง
อืม อืม
ก็บอกว่า1 ปีป่วยก็บอกว่า บอกรักแม่ทุกวัน everyday บอก Mom I love you อะไรเงี้ย
อืม
คำตอบพี่จองไม่ใช่คำตอบจูดี้
เข้าใจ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 
อืม เข้าใจ
โอ้
จริงอืม
ขอโทษขอโทษขอโทษ
แต่คุณ
ไม่ต้องขอโทษ
แม่จูดี้ครับอาจจะดูคลิปนี้จริงๆขอบคุณที่ เกิดให้จูดี้ครับ
ให้เกิดให้เกิด
ให้เกิดจูดี้ครับจริงครับ เรา ได้เพื่อนสำคัญที่สุดเพราะว่าคุณแม่ครับอาจจะสุขภาพจะดีขึ้นครับจริง
ก็นั่นแหละค่ะ เกือบจะซึ้งไปสุดทางแล้ว แต่คัลแลนดันพูดผิดไปหน่อยซะได้ แต่สุดท้ายก็เกิดเป็นภาพความประทับใจที่น่ารักมากๆค่ะ ทุกคนดูแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ